ข้างหลังเป็นอาคารจอดรถนะ วันนี้คือ คนเยอะมาก รถเยอะมากค่ะ ถึงหน้าทางเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ
สวนสัตว์ มาเที่ยวที่ไหนคะ
สวนสัตว์
ใช่แล้ว มาเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ โอเค ตามมาเลย อันนี้คือค่าเข้านะคะ ทุกคน นี่ เรามีตั๋วมาแล้วนะ นี่ เป็น e-ticket ไปทางไหนก่อนดี เธอจะมามุ่งหาตุ๊กตาอย่างเดียวตลอดไม่ได้นะ เดี๋ยวขากลับแม่จะซื้อให้หนึ่งตัว ไป เราไปเดินเล่นกันก่อน มันคือตัวอะไรอ่ะ ไหนเดินไปดูสิ เราไปกินข้าวกันก่อนดีไหม หิวมากเลย อันนี้อะไรอ่ะ นาคตัวนาค อยากเห็นจังมามีชอบมากเลย ไม่เห็นเลยน้องอยู่ไหนอ่ะ สวนสัตว์เขาออกแบบดีมากๆเลย สำหรับที่
เที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่
ใช่
เห็นลิงอยู่สองตัว กับช้างตัวหนึ่ง
สวนสัตว์เชียงใหม่มันพื้นที่มันดีนะ แต่ สัตว์มันน้อยเนาะ โอ้สวยมากน้องสวยมากเลย
มันคือตัวอะไรอ่ะ
คือนกฮูกดูสิ
นี่คือครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นนกฮูกเอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
อ๋อ โอ้
อันนี้น่าจะเป็นแม่ อันนี้น่าจะเป็นลูก
ชอบไหมคะ
ชอบ
อ๋อ
เฮ้ยมีอีกตัวสามตัว
อยู่ตรงนี้อีกตรงนี้อีก ตัวนี้สวยนะเนี่ย
ตัวนี้สวยมาก
โอ้ยดูสิน้อง นกฮูกมันหมุนคอได้เยอะมากเลยอ่ะ สวนนกสวนนกแถวนี้นกสวนนก โอ้ ชิมแปนซีเขาเป็นลิงที่ฉลาดมากๆเลยนะลูก อุ้ยหันหลังให้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แม่มันมีสองตัว
สามแล้วแม่เห็นสามตัวละหนึ่ง สอง สาม ฮัลโหล
ตูดบานเลย
<laughs> นี่เจอที่กินข้าวแล้ว ขับรถไปไหนเนี่ย เหมือนรถของมนุษย์หินฟลินสโตนเลย ปี๊บปี๊บ
ตอนนี้จะไปงานเลี้ยง
ไปงานเลี้ยงใครคะ
งานเลี้ยงของ
โอ้ยคิดนานไปละ <laughs> โอเค
งานเลี้ยงของไอติม
โอ้ยหมู เจ้าหมู งำงำงำ ว้าว ตรงนี้เป็นรางรถไฟ แล้วก็มีเพนกวิน นี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น
ใช่ มันลอยมันเล่นโคลนอยู่
Peppa Pig นี่
หนูชอบหมู
<laughs> มันน่ารักใช่ไหม ไปดูตรงนู้นมีเพนกวิน น่ะ ไปส่องดู เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราไปเดินดูให้ทั่วๆเลยไหม อยากนั่งรถไฟด้วยหรือเปล่า
อยากนั่งดู
เห็นเพนกวินไหม นู่น เห็นยัง
เห็นแล้ว หาเพนกวินมาตั้งนานชอบเพนกวินเฮ้ยรถไฟก็มาทางนี้
ใช่ใช่รถไฟมันจะพาชมทั่วเลย มันยืดขนาดไหน
เมื่อกี้เห็นมันยืด
อร่อยไหม สั่งเคบับ นึกว่ามันจะเป็นเหมือนที่เมืองไทย เป็นแรปมา กลายเป็น เนื้อเคบับ ในแป้ง จบแล้วมื้อนี้ ดูก็รู้ว่าไม่ถูกปากทุกคนนะคะ ของคิตตันนะอร่อยสุดแหละ แต่คิตตันก็กินได้แค่ประมาณนี้อยู่ดี นางเป็นคน กินบ่อยแต่กินน้อย ส่วนดิฉันก็ โคสลออร่อยสุด
แม่ยายอยู่ไหนอ่ะ
คุณยายไปห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวขึ้นรถไฟกันนะคะ เพราะคิตตันอยากนั่งรถไฟค่ะ เห็นน้องไหม อยู่ไหน นี่ไง น้องชะนี
ตาดำเลย
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
บายบายข้างล่างเป็นจระเข้นะ
ระวังจระเข้นะ ระวัง ระวัง <laughs>
โอ้ยยากนะ
นี่เขาให้ปีนเขาให้ปีนก่อน ไปได้ไหมไปได้ไหม นี่ไงเขาแบบว่าเนี่ย น้องชะนีก็ไปอย่างนี้แหละ ได้ได้ได้ไปได้ ไปได้ อย่างนั้นแหละ ไปต่อ ไปต่อ
เดี๋ยวว่าละ ไม่ดูดิ
<laughs> อุ้ยน่ารักจัง คิตตันคิตตันดูน้องหมา
สบาย
ฮัลโหล <laughs> น้ำมันเย็นเหรอ ไหน
ลองจับดูสิ
เย็นเย็นเย็น ว้าว <laughs> ไหนนี่ไงแรด อู้
ไหนแล้ว ไม่เห็นไหมเหมือนไดโนเสาร์เลย
มันก็เป็น สัตว์ ที่น่าจะอยู่มาหลายร้อยปีนะ
100 ปีแล้วเหรอ
คิตตัน เห็นเสือไหม หาดูสิหาดูสิน้องอยู่ไหน
No, ไม่เชื่อใจเชื่อ
โอ้ สวยมาก
เหมือนมาก
น้องสวยมากเลย
เนี่ยจะลงน้ำแล้ว
โอ้
กินน้ำ
<laughs> โอ้ เจ้าแมวยักษ์
ถ้าทำท่าแบบนี้มันดูเหมือนไม่เหมือนเสือเลย
เหมือนอะไร เหมือนส้มๆไหม
เหมือนเมษา
มันคือตัวอะไรคะ มันคืออูฐ มันเป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลทรายได้นาน เพราะว่ามันจะเก็บน้ำไว้ที่หนอกไอ้คือตรงที่นูนๆขึ้นมาเนี่ย
เหรอ
ใช่
มันอยู่ที่ทะเลทราย เขาเก็บมาไว้อยู่ที่นี่เหรอ
ใช่
เขาอยู่สบายเลย
<laughs> มิงโก้ เยอะแยะเลย
ครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นฟลามิงโก้อะ
ไม่ใช่ครั้งแรกลูก
นานแล้วเหรอ
<laughs> นะหนูเห็นหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่าชอบสวนสัตว์ที่นี่มากกว่าที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ที่เคยไปมา3 ปีที่แล้ว รู้สึกว่าที่นี่ร่มรื่นกว่าค่ะ โอ้ยีราฟ ฮะ เออ น้องกินหญ้า ฮัลโหล โอ้ยไหนไหน เจอจริงด้วย
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ กบเลย
อย่าไปเคาะอย่าไปเคาะมันจะตกใจลูก เห็นไหมสงสารน้อง
อือฮึ
มีตั๊กแตนด้วยแล้วตั๊กแตนจะกลายเป็นอาหารไหมเนี่ย หนูชอบเหรอ
ใช่มันดูสวย
ทำไมอะคะ
มันดูสวย
อ๋อ
ดูไปดูมาเหมือนมดเลย
โหมันเหมือนใบไม้จริงๆลูก
Oh, the big spider! Scared!
ดูจระเข้หน่อยน่ารักจัง
Oh my god
อันนี้ของจริงอะเนี่ย
ของจริงเหรอ
ใช่โหเขาตั้งไว้อย่างนี้เลยอะ
ของจริงเหรอ ของ เต็มเลย
รังผึ้งโอ้ โห
เฮ้ยแม่มันมี
มันคือโครงกระดูกของอะไรอะ
ของพึ่งแน่เลย
ใหญ่มากลูก มันคือน้องที่ตายแล้วเขาก็เลย เอามาสตาร์ฟไว้
ก็ของจริง
นี่ไปถ่ายรูปกับหมี
อุ้ยน่ากลัวอันนี้ก็ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเขาสตาร์ฟไว้
ของจริงเหรอ
ใช่ ถ่ายไหม อ่ะยืนข้างหลังน้องหมีเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
แล้วเขาทำยังไงถึงเขาทำตับมาเปิด
มันก็มีวิธีทำลูก เอาเครื่องในน้องออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ ชีวิตที่เป็นนิรันดร์ อยู่ในรูปแบบของการสตาร์ฟโอ้โหน้อง โอ้ยน้องหมี นี่งาช้าง ของจริงเลยโครงกระดูกมนุษย์ของจริง
ทุกอย่างของจริงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ยขายีราฟสูงมาก
ยีราฟกินนม ต้องเอากล้องเข้ามานะ
ฮะ
ต้องเอากล้องเข้ามาใช่ไหมไอ
เขาห้ามใช้แฟลช no flash ลูกไม่มีอะไรหรอก
นี้อะไรอ่ะพ่อ
นั่นสิ
ไอ้กุ้ง
ตามลุงไปตามลุงไป มันเหมือนเราอยู่ในถ้ำเราอยู่ใต้ดิน
หนู
ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
แม่ก็ไม่เห็นเหมือนกันลูกเห็นแต่อะไรไม่รู้ดุกดิกดุกดิก เมื่อกี้เข้าไปในสวนแล้วแบบเหมือนเป็นสัตว์ในถ้ำสัตว์ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ มืดมาก เดี๋ยวต้องกลับไปดู footage อีกทีว่ามันจะสามารถตัด มาได้ไหมถ้ามืดมากแม่ก็ไม่เอาลงนะ เห็นชัดไหม จริงเหรอ โอ้คุณยายขี่เต่า เป็นนางงามเต่า <laughs>
แค่แม่มัน
ดึงดึง
ไปต่อ
Iedereen mag eventjes. Het is een beetje warm hier, hè, als je hier lang zit.
โอเค
อะไรนะ
เขาจะเอาหัวล้านชน แกว่งได้เลยเนี่ย เอาเป็นชิงช้าได้เลย
คุณยายเดินไปแกว่งให้แล้วเนี่ย ได้ไหม
ไง
อร่อย
สดชื่นไหม
สดชื่นขึ้นเยอะเลย
แต่เย็น
นี่เห็นม้าลายใกล้มากลูก เห็นกวางด้วยเนี่ย นึกว่าอยู่เขาสวนกวาง ทุกคนอันนี้คือสุสานนุกกี้ ฝรั่งอ่ะเขาจะถือว่าไอ้นกตัวเนี้ย นกกระสาใช่ไหม เนี่ย
นกกระสาหรือนกกระยาง
นกกระยางนกกระสา
คนที่นี่เขาเรียก โอลิฟาร์
โอริฟา โอลิฟา
โอลิฟาร์
ก็คือมันจะเอาเด็กๆอ่ะ บ้านไหนยังไม่มีลูกอยากมีลูกก็เนี่ยแหละนกกระสาจะเอาคาบแล้วก็ไปทิ้งไว้ในปล่องไฟ Do you want? Okay, we go. Huh? Okay, we go out. ท่านอนตลกมาก เดี๋ยวเรามาครั้งหน้าเราค่อยเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยเนาะ
แม่คะหนูขอเราเอาเท้าแตะได้ไหม
Donkey น่ารักจังเลย โอ้ ว้าว คริสตัน ดูจระเข้มันอยู่นิ่งมากเลย
หางผลเลยอ่ะ หางยาวมาก
Ele tá paradão ali. Eu vi ele mexendo, mas ele parou.
ของจริง
Não mexe mais.
ไหนไหนทางไปดูสิงโต ว้าว เข้าไปสิ
อะไรวะ
ตามอยู่นี่
ลูกสไลเดอร์มาเข้าทางไหน จ้า
อ๋อ นี่เป็นสนาม Gladiator
สไลเดอร์ของน่าจะสูงน่าดู แม่ไปอยู่ข้างล่างรอนะ
Are you sure?
ชัว
Okay. Bye.
ว้าว โอ้ยมืดมาก
ว้าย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 
แม่ดูเนี่ย ไม่มีเสียงตบมือ
เจอไหม แล้วเจอน้องไหมอ่ะ อุ้ยนั่นไง Hello monkey ลิงบอกน้ำพุร้อนนะลูก
ย่าขาหนูจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีภาษาญี่ปุ่น
มีลูกช้างด้วยน่ารักจุงเลย
แม่อยากนั่ง
เราจะซื้อตั๋ว นะคะ ไปขึ้นรถไฟแล้ว โอเค <laughs> โอ้ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เข้าไป
สเต็ปคุณยาย
Hallo.
ฮัลโหล
I'm scared.
I'm happy.
ที่นี่ในสวนนะทุกคน อ๋อ มันเอาไว้ดักผึ้ง เพราะมันผึ้งเยอะมาก อันนี้เอาไว้ดักผึ้งเลย คริสตัน <laughs> มันเป็นชิงช้าที่แบบเป็นวงกลมทุกคน เด็กก็จะ นี่ เดี๋ยวเราไปเล่นม้าหมุนกันนะ เอาม้าเหรอ
หนูชอบหมา
เอ้ยแม่ขี่อันไหน
แม่เหรอแม่ขี่ไก่
โอ้แม่จะขึ้นได้ไหมเนี่ย
อย่าให้หนู
งั้นเดี๋ยวแม่ยืนดีกว่า
แม่ยืนเหรอ ดีๆเหรอแม่นั่งตรงนี้ก็ได้นะ
พี่สาน โอ้ย
ชอบจริง คิดว่าเห็นไหมมันไม่หมุน
เออแม่ก็นึกว่ามันหมุน เอ๊ะ โอ้ นักซิ่ง นักซิ่ง
สีสวยอ่ะ
โกโก้ Is yum พี่สัน น่ารักจังเลย โอ้ Prairie dog It's cute Shelby โอ้ ตอนนี้นะคะ คือผู้ใหญ่ทั้ง3คน คุณแม่คุณยาย ลุงเซฟนะคะ คือทุกคนหมดสภาพแล้วนะคะ เหนื่อยมาก แต่ว่าคิตตัน ยังอยู่ในสนาม ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้างคุณยาย
สนุกมากแต่ก็เหนื่อยมากค่ะ
ส่วนที่นี่ดีนะ รู้สึกว่าชอบเขาทำออกแบบดีเลย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ก็คิดว่ามาวันเดียวคงไม่พอเพราะ
สำหรับคนที่ชอบเดินโอเคเลยแหละ
<laughs> ก็เราคิดว่าเราน่าจะได้กลับมาที่นี่อีก เพราะว่ามันยังมีอะไรเยอะที่ ยังดูไม่ทั่วเนาะ
เดินไม่ทั่วเหนื่อยก่อน
แล้วก็เดินไม่ทั่วเหนื่อยก่อนยังไงก็วันนี้ก็จะต้อง บอกว่าขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหวังว่าพบกันใหม่คลิปหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
คุณยายพูดปิดคลิปให้หน่อยสิคะ
พูดว่าไงปิดคลิปก็ฝาก กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ไม่ไหวทุกคน อาหารที่เรากินที่สวนสัตว์ไม่ได้เลย ต้องมาทำสิ่งนี้กิน จ้าจ้า ก็มี มานั่งปิกนิกปูเสื่อที่บึง หน้าบ้านจ้า เป็นจังไหนจ้า ใครแน่บอ
ช่วง
<laughs>
ไปกินอาหารที่สวนสัตว์
จบข่าวเลย
คือ จบเลย สั่งกินครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้าย เดินทั้งวันนึกถึงแต่ส้มตำ พอกลับมาถึงบ้านรีบจัดเลย
Kijk, ik heb een witte chocola uit. Oh ja, is vanilla. Vanilla. Ja, kijk, ja. Vanilla. Vanilla.